มานั่งตัด
สวัสดีครับผมอีกแล้วครับ คลิปสองต่อครับ การตีลูกปืนครับ
อย่าใช้นะครับแบบนี้ อันนี้ต้องใช้โดยช่างผู้ชำนาญการ
ในในในไอ้ไก่វាបើឃើញមិនทำไม
แป๊บนึงครับขัดที่อยู่ครับถ่ายคลิปอยู่ครับแป๊บนึงครับ <laughs> มันเป็นไงครับช่าง
แต่
ไม่เหลือแล้วครับ กลับบ้านเก่าแล้วครับ
แต่น่าจะแห้ง น่าจะจาระบีแห้งอ่ะ ดัง
อืม ยังไม่แตกเนาะ กำลังจะเสียแล้ว ไหนดูในช่างยังไงช่าง โอ้ไม่เหลือครับ แห้งคลอดเลย ข้างในเป็นไงข้างใน โอ
กำลังจะไปเอาลูกปืนมานะ
้ ช่างใหญ่ครับ ช่างใหญ่มาแล้วครับ <laughs>
ต้องให้ไม่เข้าตัด